อุ้ยยกก่อน แม่งแรงมากเลย CAMRY นะครับ เครื่อง สามพันห้าร้อย วี หก นะฮะ จัดชุดท่อ EURO ARTS นะฮะ เต็มระบบนะครับ คันนี้ขาด header ลืมไปเพราะเป็นเครื่อง วี หก ทำไม่ทันนะฮะ ก็ full set นะฮะ เปิดปิดวาล์วสูตรลับหญิงทองหล่อเพิ่มอัตราเร่งนะฮะ เสียงดังหวานๆอย่างนี้ อัตราเร่งรุนแรงอย่างนี้นะฮะ สนใจมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ กับชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust ครับผม ขอบคุณครับ